สวัสดีทุกคนนะครับ ศักดาจาก Shineable.co นะฮะ วันนี้เรากลับมาในเรื่องของการรีวิวรองเท้าเหมือนเดิม แล้ววันนี้เนี่ยผมจะหยิบรองเท้าที่เป็นแบรนด์แฟชั่นนะครับ แต่ว่าจะเป็นเฉพาะทาง shoemaker ซึ่งเขามีชื่อว่า Bally Scribe อาจจะออกเสียงว่า Script บ้างนะครับ ซึ่งอาจจะไม่ค่อยถนัด ผมจะเรียก Bally Scribe นะครับ Bally เนี่ยก็จะเป็นแบรนด์แฟชั่นนะครับ แต่ว่า Bally Scribe เนี่ยจะเป็น part อันหนึ่งที่เขาบอกว่าเป็น part สำหรับ shoemaker โดยเฉพาะทำให้ผมรู้สึกประทับใจมาก แล้วก็ผมเคยเห็น Bally Scribe ในประเทศไทยด้วยนะที่สยามพารากอนนะครับ แต่ตอนนี้ไม่แน่ใจว่ายังมีอยู่หรือเปล่านะครับ โอเค วันนี้นะเราจะมาเล่าประวัติของ Bally ให้ฟังก่อนคร่าวๆเลยนะ คือ Bally เนี่ยก็จะเป็นคนสวิตเซอร์แลนด์นะครับ แล้วก็ คือครอบครัวของ Bally เนี่ยเป็นคนแบบรวยๆ คือรวยจริงๆนะครับ เพราะว่า เขาเนี่ยเหมือนเคยแบบว่าไป เดินแบบ ตอน 200 ปีที่แล้ว เรื่องราวมันเก่ามาก คือ Bally เนี่ยมันเป็นประวัติศาสตร์200 ปีเลยนะ ก็คือว่าเขาเนี่ยก็เหมือนกับ ไปเซอร์ไพรส์แฟนนะฮะ แล้วก็บังเอิญว่าเขาเนี่ยก็เดินผ่านรองเท้าบูทร้านรองเท้าบูทอ่ะ แล้วก็ พอดีแฟนสาวของเขาเนี่ยเขาก็บอกว่าอ่ะไหนของฝาก คือถ้าคุณเป็นผู้ชายเนี่ย คุณจะแบบ โอ้โห ประโยคนี้เนี่ยมันน่ากลัวมากเลยนะ ต่อให้มันผ่านมา 200 ปีแล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่าแฟนหรือภรรยาของคุณถามว่าไหนของฝากเนี่ย คุณจะรู้สึกขนลุกโดยทันทีนะ ซึ่งผมเนี่ยเข้าใจสถานการณ์แบบนี้เป็นอย่างดี เมื่อคุณ Bally เนี่ยเขาได้ยินประโยคนี้ปุ๊บเขาก็ขนลุก พอขนลุกปุ๊บทำไง ซื้อรองเท้าบูท แต่พอซื้อรองเท้าบูทแล้วไซส์อะไร ผมก็เหมือนกันประสบปัญหาเดียวกันว่า แฟนผมใส่รองเท้าอะไรวะ แต่ว่า Bally เนี่ยเขาเป็นคนรวย เขารวยถึงขนาดที่เขาซื้อมาเลย 12 คู่ ซื้อรองเท้าบูท12 คู่อะครับ แล้วเอามาถามภรรยาถามแฟน อ่ะ มีรองเท้ามาฝาก แต่จำไซส์ไม่ได้ ซื้อมาให้เลย 12 อยากใส่ไหนก็ใส่เลย โคตรรวย <laughs> ทีเนี้ยคือพอ Bally เนี่ยครับเขาแบบโหเขาแบบ ทำไมการแบบว่าหาของให้แฟนเนี่ยโหมันยากขนาดนี้แล้วก็จำไซส์ไม่ได้ เอาทำแบรนด์ตัวเองแล้วกัน ก็คือคุณ Bally เนี่ยก็คือแบบก่อตั้งเลยว่าแบบเอาก่อตั้งที่เป็นแบบบริษัทของเขาเองอะ่ะ แล้วก็พอก่อตั้งขึ้นมาปุ๊บนะเขาก็ตั้งเป็นเหมือนแบบ คือบ้านเขาเนี่ยจริงๆเขามีธุรกิจอยู่แหละ แต่ว่าพอเขาอยากจะก่อตั้งเขาก็เลยเหมือนกับไปทำโรงงาน แล้วก็เอาวัตถุดิบต่างๆเนี่ยมาผสมกัน แล้วก็ที่บ้านเขาก็จะมีแบบพวก part ที่เป็น part ยางยืดนะฮะ ซึ่ง part ยางยืดเนี่ยปัจจุบันเนี่ยคือถูกเอาไปใส่เป็น signature ของ Bally นะครับ จะเป็นแถบผ้าที่มันเป็นเส้นๆสามเส้นขนานกันอะไรเงี้ย ทีเนี้ยคือ Bally เขาบอกว่าโอเค ฉันจะทำแบรนด์นะ แล้วก็เป็นแบรนด์ของสวิตเซอร์แลนด์นะครับเขาก็เลยแบบไปเปิด Bally & Co แล้วก็ก่อตั้งตอนปี 1851 ด้วยนะ แล้วก็พอเขาแบบก่อตั้งรองเท้าขึ้นมาเนี่ยเขาก็แบบเหมือนความที่เขาแบบเก่งอ่ะเขาก็ทำธุรกิจของเขาในการแบบสร้างเสื้อผ้าที่เป็นแบรนด์ต่างๆ แบบ ไม่ใช่แบรนด์ต่างๆ เป็นสไตล์ต่างๆ โดยใช้แบรนด์ Bally แล้วก็ออกแบบให้มันมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับ เอกลักษณ์จริงๆของ Bally เนี่ยคือการปรับตัว เพราะว่าคือ Bally เนี่ยเขาจะเปลี่ยนรูปแบบของสินค้าเข้าไปเรื่อยๆนะฮะเขาจะไม่ได้ traditional จ๋า แล้วก็รองเท้าเนี่ยมีนวัตกรรมใหม่มาเขาก็ลองใส่นะครับ มีการตัดเย็บแบบเบรกมาเขาก็ลองแบบเบรกหรือว่าสุดท้ายมาเป็นแบบกาวเลยอุตสาหกรรมจ๋าก็ทำแบบกาวอะไรอย่างเงี้ย ก็ทำแบบเนี้ย แต่ว่าจะมีอยู่อย่างเดียวเขาจะใส่ลงไปก็คือเป็น แถบคาดนะครับ สลับสีขาวกับเลือดหมู ซึ่งมันจะเป็นแบบเหมือน signature ของเขาอะแล้วก็ไอตัว Bally Scribe เนี่ยก็จะถูกก่อกำเนิดมาต่ออีกทีนึงนะ คือตัว Bally เนี่ยเขาก็เหมือนแบบโอเค พอปี 1951 คือเขาก่อตั้งตอน 1851 พอผ่านมา100 ปี เขาก็แบบ เหมือนแบรนด์เขานะ ไม่ใช่ตัวเขาคือตัวเขาเนี่ย <laughs> จะจากไปแล้ว แต่แบรนด์ของเขาเนี่ยฉลอง100 ปีในการเปิดไลน์ใหม่ที่ชื่อว่า Bally 100 Year Anniversary ซึ่งมันก็จะเป็น Bally Scribe นั่นแหละ โดยที่เขาเนี่ยก็เหมือนกับทำ shoemaker ที่เป็น shoemaker จริงๆ เขาบอกว่าเน้น craftsmanship นะครับ แล้วก็เขาก็จะทำรองเท้าด้วยมือ แล้วก็ออกแบบโดย Carl Franz Bally grandson เป็นลูกหลานของเขานี่แหละ แต่ว่าชื่อแม็กซ์ ซึ่งคนนี้เขาออกแบบ last รองเท้าออกมา แล้วก็เอาไปผลิตโดยการทำวิธีการแบบ traditional ดั้งเดิมของ Bally ก็เลยทำให้รองเท้า Bally เนี่ยก็คือก่อตั้งเมื่อปี 1951 Bally Scribe ก่อตั้ง 1951 แต่ Bally จริงๆ แบรนด์เขาอยู่มาตั้งแต่ 1851 ก็เป็นอะไรที่เก่าแก่นะฮะ แล้วก็ จะบอกว่าตัว Bally Scribe เนี่ยจะเป็น ตัว shoemaker ทำนะครับ แล้วก็จะมีความละเอียด ในเรื่องของงานมากกว่านะครับ จะเห็นได้ว่างานของเขาจะมีความ traditional มากกว่า Bally ที่เป็น Bally ตามสไตล์ที่เราจะเห็นในท้องตลาด เราจะเห็นในท้องตลาดเนี่ยจะมี Bally ที่เป็นแบบพื้นเป็นยาง แล้วก็ติดกาว แล้วก็สไตล์ก็จะแบบว่า เปลี่ยนไปเรื่อย ไม่ได้มีsignature อะไรมากมาย แต่ว่าจะมีแถบยางที่เป็นแถบสีๆอยู่ ซึ่งทำให้รู้ว่าโอเค คุณใช้ของ Bally แต่ว่าตัวรองเท้าเองเนี่ยผมจะไม่ได้รู้สึก feel ถึงvalue หรือว่าคุณค่าอะไรบางอย่างที่อยู่ในตัวรองเท้ามากขนาดนั้น แต่พอเรามาดู Bally Scribe นะครับ จะพบว่าตัวนี้มันเป็น shoemaker ที่เป็นสาย shoemaker จริงๆ เริ่มต้นนะครับ ต้องบอกก่อนว่า Bally Scribe เนี่ยอาจจะตอนนี้เหมือนในไทยไม่แน่ใจผมเห็นพารากอนนะครับ ส่วนราคาเนี่ยก็แพงพอๆกับ เท่าที่ผมเห็นนะ ก็ประมาณระดับ Crockett Jones อะไรอย่างเงี้ยคือราคาประมาณแบบ 20,000 กว่าๆณเวลานั้นนะ ก็คือผ่านมาประมาณ 2-3 ปีแล้ว แล้วก็ผมก็รู้สึกว่าโอเค ตัวงาน Bally Scribe เนี่ย ถ้าเทียบกับงาน Bally ที่เป็น Bally ปกตินะ ตัวเนี้ยงานดีกว่าเยอะมาก เพราะว่ามันใช้วัสดุคุณภาพ และก็ construction ที่ค่อนข้างจะ work แล้วก็เป็นแบบอะไรที่แบบมันเป็น shoemaker จริงๆอะ่ะ ก็ปัจจุบันเนี่ยไม่แน่ใจยังหาซื้อได้ไหมนะครับ ลองไปแวะดูที่พารากอนนะครับ ไม่รู้ว่าของมีจำกัดหรือเปล่า ก็ค่อนข้างที่จะหายากประมาณหนึ่งนะครับ โอเค ตัวรองเท้าของ Bally Scribe เนี่ย ก็อย่างที่รู้กันนะครับว่ามันเป็น shoemaker ทำให้ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราลองพิจารณาดู last ของเขานะครับคุณแม็กซ์ เขาบอกว่าคุณแม็กซ์ออกแบบนะครับเป็นคนสวิตเซอร์แลนด์นะแต่ว่าเท่าที่ผมดูภายนอกนะครับหน้าตามันดูอังกฤษมากๆเนี่ยเราจะเห็นว่าหน้าตาของเขาเนี่ยจะเป็นอย่างคู่นี้เป็นสไตล์ที่เรียกว่า Double Monk Strap ที่เป็นแบบสีดำนะครับแล้วก็เป็น plain toe ด้วยหน้าตาเขาธรรมดาธรรมดามากหัวกลมๆลีๆเรียวๆนิดนึงคือมีความเป็นอังกฤษหน่อยๆนะครับแล้วก็หน้าเท้าของเขาเนี่ยจะค่อนข้างจะแคบไม่ได้ดูกว้างขนาดนั้นนะครับการดีไซน์ของเขาเนี่ยเน้นความเรียบง่าย ไม่ได้หวือหวาเหมือนกับ Bally ที่จะต้องใส่สีอะไรเยอะแยะแต่เขาจะใส่ signature ของเขาลงไปตรงนี้เป็นแถบ3เส้นเห็นไหม แล้วก็ตรงฝั่งนี้ก็มีแถบ3เส้นแล้วก็ด้านหลังก็มีแถบ3เส้นเนี่ยแหละคือเป็น signature ที่เขาแอบใส่เข้ามาเป็น Bally Scribe นะครับตัว last ของเขาเนี่ยถ้ามองดูด้านหน้านะครับมันก็ไม่ได้ asymmetric ขนาดนั้นนะมันจะมีความแบบว่า กลมๆแล้วก็ไม่ได้แบบเซ็กซี่เรียวยาวหรือว่าเบ้ไปทางไหนเป็นพิเศษนะครับก็จะมีความแบบว่าแบบดูธรรมดานิดนึงแต่ผมว่าถ้าเทียบกับ Bally ที่เป็น Bally ตัวปกติเนี่ยตัวนี้ดูดีกว่านะครับแล้วก็ ใน part ของเรื่องของ คุณภาพหนังเนี่ย ก็จะรู้สึกว่าคุณภาพหนังเนี่ยดีนะเป็น calfskin ตัวนี้เป็น calfskin สีดำ ผมรู้สึกว่า feel ของการจับหนังของเขาเนี่ย feel คล้ายเวลาผมจับ Kamina เนี่ยตัวนี้มีความเหมือน Kamina Black Box Calf อะที่จะเป็นหนังแบบสีดำแล้วก็รูขุมขนละเอียดแต่ว่าอันนี้คือผมก็แบบเหมือนได้มาแล้วก็สภาพมันก็เยินนิดนึงนะครับแล้วก็ ตัวหนังของเขาเนี่ยจะมีความนุ่มนิ่มนะฮะแล้วก็ไม่ได้นุ่มนิ่มเหมือนแบบนุ่มนิ่มแบบสัมผัสนะแต่ว่าคือมันมี texture ที่แบบว่าไม่ได้หนามากคือหนังมันจะแบบแอบบางนิดนึงแต่ว่ามันก็มีความแข็งมีการสปริงตัวเข้าใจว่าน่าจะเป็น sourcing จากโรงงานหนังที่ไม่ได้เป็นฝรั่งเศสอะแต่เดาว่าสวิตเซอร์แลนด์ก็น่าจะมีโรงฟอกอะไรเงี้ยอาจจะใช้ของที่นู่นนะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจเพราะว่าในเว็บไซต์เขาไม่ได้บอกนะครับทีนี้ ตัวคุณภาพวัตถุดิบเนี่ยผมค่อนข้างโอเคกับตัว part ที่เป็นupper แล้วก็งานพื้นของเขาก็ค่อนข้างโอเคนะจริงๆไม่ได้รู้สึกว่าคุณภาพแย่นะครับตัววัสดุในการทำเนี่ยก็คือใช้วัสดุที่เป็นของดีนะครับ ถ้าเกิดว่ามาดูลักษณะของการออกแบบงาน upper เนี่ยผมรู้สึกว่าผมจะบวกให้กับงาน upper เนี่ย ประมาณนึงแต่ไม่ได้เยอะมากขนาดนั้นเหตุผลคือเขาใส่ signature ที่ทำให้เรารู้ว่ามันมีความเป็น Bally นะครับก็คือจะมีตรงนี้แถบ3เส้นนะครับแล้วก็สัญลักษณ์รูปตัวบวกที่อยู่ที่เข็มขัดแล้วก็จะเป็นบวกแบบเล็กๆแบบนี้นะ เนี่ยเป็นบวกแบบนี้นะครับ บวกแบบนี้ อันนี้ผมบวกให้คะแนน เพราะว่าการที่เราใช้สินค้าในกลุ่มเครือแฟชั่นเนี่ยเขามักจะมีความแบบตะโกนนะ เวลาเขาจะใส่โลโก้เขาจะตะโกนโลโก้ออกมาใส่ตัวใหญ่ๆโลโก้ใหญ่ๆสีแรงๆตะโกนโลโก้ให้คนรู้ว่าเนี่ยฉันใส่ Bally แบบนี้ แต่ผมมารู้สึกว่าถ้าเราทำแบบนั้นเนี่ยไปแต่งกายกับชุดที่มันเป็นชุดแบบมีความเป็น sartorial นิดนึงอ่ะจะพบว่ามันตะโกนมากเกินไป ก็คือแบบ สาย sartorial จะต้องแบบว่าไม่ตะโกนมากแล้วฉันใส่ของดีฉันไม่บอกใครหรอกเพราะว่าฉันใส่ของดีคุณต้อง feel ได้เองว่าอันนี้เป็นของดีเนี่ยเป็น feel sartorial ใช่ไหมทีเนี้ยBally เนี่ยก็พยายามที่จะ turn เป็น sartorial ใน part ของการทำ Bally Scribe เนี่ยก็เลยมีการดีไซน์ให้ตรงนี้มีสัญลักษณ์ของโลโก้ Bally เล็กๆ อยู่ตรงนี้ ดังนั้นเนี่ยผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นไอเดียที่ดี แล้วก็ การที่เขาเลือกที่จะใส่แบบนี้โดยไม่ใช่แถบแบบยางยืดสีแดงสีแดงเลือดหมูขาวเนี่ยผมก็ happy มากแล้วผมรู้สึกว่าถ้าเกิดเป็นแบบนั้นเนี่ยเราจะรู้สึกการแต่งตัวเรามันจะฉูดฉาดจนเกินไปเวลาเราใส่ไปทำงานก็จะรู้สึกว่าเฮ้ย มันดูฉูดฉาดไปหรือเปล่า แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราใส่ Bally Scribe เนี่ยเราก็จะแบบเฮ้ย มีคนบอกเฮ้ยรองเท้าสวยอ่ะผมก็จะบอกว่าอ๋อคู่นี้ Bally นะครับแต่ไม่ใช่ Bally ธรรมดานะ Bally Scribe ไม่เชื่อคุณลองดูตรงนี้สิมันมีลายแบบนี้ก็มีเรื่องให้ discuss กันไปในโซนของการออกแบบอะไรเงี้ยทีเนี้ย part ของการออกแบบนะก็ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะ ดูดีภายนอกนะครับ ถ้าลองมาดูของ lining เนี่ยจะเห็นว่า ข้างในเนี่ยเขาจะเขียนเป็นลายมือนะครับว่าเขาเนี่ยจะมีเป็นโมเดลรุ่นอะไรนะครับไซส์ของเขาเนี่ยเขาจะเขียนเลย EU 7.5 F US 8.5 EEE แปลว่าหน้าเท้ากว้าง แล้วก็เขาก็จะมีการ ใส่ไว้ตรงด้านข้างนี้ด้วยนะครับ ว่ามีคำว่า Scribe แบบนี้ ตรงร่องนี้เห็นไหมมีคำว่า Scribe ก็คือเป็น Bally Scribe แล้วก็เขาก็จะมีการใส่ตรงนี้นะครับ ว่าเป็น Bally Scribe ซึ่งก็ไม่ตะโกนแหละ แต่ก็บอกโลโก้หลายจุดอยู่นะ มีโลโก้ตรงนี้โลโก้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้อะไรเงี้ยคือยังไม่ทิ้งลายความเป็นสินค้าแฟชั่นนะครับ แล้วก็จะมีการเขียนเอาไว้ด้วยว่า made in Switzerland ซึ่งรองเท้าที่เป็น Switzerland base เนี่ย ผมจะค่อนข้างคุ้นเคยกับ Bally เป็นหลักไม่เห็นแบรนด์อื่นมาจากสวิตเซอร์แลนด์เลยไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะ ก็รู้สึกว่าBally ก็เป็นตัวแทนของสวิตเซอร์แลนด์ที่ค่อนข้างจะดีนะครับ อันเนี้ยก็คือ part ของยางยืดของ Monk Strap เนี่ยผมขอชื่นชมว่าเขาเลือกใช้ผ้ายางยืดที่เป็นผ้ายางยืดของ Bally มันจะมีคุณภาพที่ดีแข็งแรงนะครับ กว่ายางยืดแบบที่เป็นยางยืดแบบตลาดตลาดที่แบบว่ามันแป๊บเดียวก็เสื่อมแล้วต้องเอายางยืดไปเปลี่ยนแต่ว่าอันนี้จะเป็นยางยืดที่ค่อนข้างที่จะ work อยู่ อันนี้ผมค่อนข้างชอบนะครับ ถ้าเราส่องด้านในจะเห็นว่า Bally คู่นี้เนี่ย มันมีเขาเรียกว่า lining ที่เป็น full lining เลยทั้งด้านในด้านนอก แล้วก็ตรงส่วนของ insole ข้างในครับ จะเห็นว่ามันเป็น Goodyear Welt แต่ว่าไม่ได้เป็น Goodyear Welt ที่เราเห็นแล้วจะเป็นลักษณะของ handmade welt นะ คือถ้าเป็น handmade welt เนี่ยเราจะเห็นว่ามันจะมี dimple ก็คือเป็นตัวเป็นร่องร่องร่องเขาเรียกว่าลักยิ้มอ่ะ มันจะเกิดจากการเอาขัดขัดกันแล้วก็เย็บอย่างนี้ใช่ไหม แต่ว่าด้านในเนี่ยไม่มี คือแปลว่าเป็น machine Goodyear Welt พอเป็น machine เนี่ย ก็จะเห็นได้ชัดเจนว่ามันจะไม่มี dimple ข้างใน แต่ผมไม่รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่แย่นะ ต่อให้เป็น machine ที่เขาเคลมว่าเป็น Goodyear Welt แล้วมันเป็นไปตามที่เขาเคลมจริงๆ เราก็จะโอเคนะครับ footbed ของเขาเนี่ยใช้เป็นสีน้ำตาลนะครับ มีความเข้มเล็กน้อย ก็รู้สึกว่าใส่แล้วมันเกาะเท้าประมาณหนึ่งแหละ แล้วก็ด้านหลังตรงนี้ต่อให้เป็น monk strap แต่เขาเลือกที่จะใช้หนังกลับ suede ในส่วนของ counter lining ช่วยเพิ่มแรงเสียดทานทำให้คุณเดินแล้วสบายมากขึ้น ไม่ต้องหลุดไม่ต้องกังวลอะไร ดังนั้นเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะ กับ part ของ monk strap ของ Bally ที่แบบออกแบบมาโอเคเลยใช้งานก็ดีนะ คือเนื่องจากสไตล์มันเป็นสไตล์แบบว่า basic basic อะใส่แต่งตัวก็ง่าย แล้วก็มันไม่ได้มี part ของโลโก้ที่ตะโกนมากเกินไปนะครับ ทีนี้พอเรามาพิจารณาใน part ของตัวงานของตรงเนี้ย งาน welt construction เนี่ยเราจะเห็นว่า เขามีการทำ welt แบบเป็น welt ที่เป็น machine แล้วก็มีการไกด์ร่องเอาไว้แบบนี้ นี่เห็นไหมเขาจะไกด์ร่องเป็นจุดๆๆๆแบบนี้ แล้วก็พอไกด์ร่องเสร็จปุ๊บเขาก็เอาเครื่องเย็บนะครับ ตัวเนี้ยน่าจะเป็น180 องศา Goodyear Welt เพราะว่าตรงนี้ผมไม่เห็นการเย็บนะครับ แต่ว่าผมเห็นการเย็บเนี่ยเริ่มต้นจากตรงจุดนี้เป็นต้นไป แล้วก็ตรง part ของงานพื้นเนี่ยจะเห็นว่ามันเป็นพื้น leather sole นะครับ เป็น single leather sole แต่ว่าตรงนี้จะมีการตอกหมุดนะ มันจะมีการตอกหมุดที่เป็นหมุดโลหะเข้าไปตรงส่วนของเอวนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะมีโลโก้เขียนว่า Bally Scribe แล้วก็มีโลโก้ แล้วก็มีการทำลวดลายตรงนี้อีกนะครับ แล้วก็มีการทำ shank ด้วยเห็นไหม เราจะเห็นลองดูตรงนี้นะฮะ เนี่ย ตรงนี้มันจะอุ้มๆนะครับ มีการใส่ shank ทำให้ตรงงานพื้นของเขาเนี่ยมันดูมีความอุ้มๆหน่อย มันก็จะแบบว่าโอเค เชื่อแล้วว่ามีความ craftsmanship ตามสไตล์จริงๆนะครับ part ของตัวพื้นเนี่ยก็คือตรงส้นนะครับ จะมีพื้นหนาแค่ 2 ชั้นเท่านั้น เนี่ย เพราะว่าพื้น Single Leather Sole ของเขาที่เขาเลือกใช้เนี่ยหนามาก หนาแบบหนาเลย หนาพอๆกับ Trigger อ่ะ แล้วก็ตรงนี้มันก็จะมี ความหนาเดียวกันเนี่ยอยู่ 2 อันตรงนี้ แล้วก็มี top lift ข้างนอกที่ถูกเปลี่ยนมาแล้วนะฮะ ก็ ตัวนี้ผมค่อนข้างชอบในเรื่องของ construction นะ เพราะว่า 1 เลย construction ของ Bally Scribe เนี่ยค่อนข้างที่จะเชื่อถือได้ว่าจะเป็น Goodyear Welt แล้วก็มันใช้งานได้ยาวนานแน่นอน เพราะว่าตัว Goodyear Welt ก็คือ 1 โครงสร้างมันถูกสร้างมาที่ทำได้ยาวนานและ 2 มันถูกใช้โดยการแบบว่าเอาหนังหนาๆที่เป็นหนังพื้นฟอกฝาดทำพื้นหนาๆมาแปะด้านนอก ก็คือกว่ามันจะสึกเนี่ยมันก็น่าจะใช้เวลานานพอสมควรนะครับ แล้วก็มีเทคนิคของการใส่ shank ข้างในให้มันดูเซ็กซี่มากขึ้น แล้วก็สร้างสมดุลในการเดิน แล้วก็ตรงนี้ไม่หนาเกินไปก็จะไม่ค่อยเมื่อยนะครับ ดังนั้น construction ดี วัสดุดีนะครับ ก็คิดว่า Bally Scribe เนี่ยก็ เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่คุณสามารถที่จะใช้งานมันได้สมบุกสมบันนะครับ โอเค ทีเนี้ยถ้าเกิดว่าลองมารีวิวดูภาพรวมนะ ผมรู้สึกว่า Bally Scribe เนี่ย ก็อยู่ใน range ที่ค่อนข้างโอเค นะครับ โอเคเนี่ยคือเป็นระดับที่ดีและเทียบกับความคุ้มค่าในการจ่ายเงินก็ระดับหนึ่งนะครับ เพียงแต่ว่าในมุมของผมเนี่ย ถ้าผมสามารถที่จะ afford เงินในราคา 20,000 กว่าได้เนี่ย ผมอาจจะชื่นชอบ Crockett and Jones มากกว่า หรือว่าจะขยับไปทาง Kamina ก็ชอบมากกว่า เหตุผลคือ last design ของ 2 แบรนด์นั้นมันสวยกว่า ตัวที่ผมรู้สึกนะครับ ก็คือว่า Bally Scribe รุ่นนี้น่าจะเป็นรุ่นเก่า เพราะว่าตัวใหม่ๆผมเห็นเขาออกมาเนี่ยมันจะมีความเซ็กซี่เรียวยาวใส่แล้วดูแบบเหมือนสอดแทรกแบบความเป็นดูสไตล์แบบอิตาลีสเปนมากขึ้นอะไรเงี้ย อันนี้มันดูเป็นแบบเป็นตัวเก่า แล้วก็มันก็ดูแบบไม่ได้สมส่วนสวยงามขนาดนั้น เวลาใส่ก็รู้สึกว่ามันก็ดีกว่าใส่ Bally ปกติ แต่ว่าไม่ได้รู้สึกว่าใส่แล้วเราจะดูดีเหมือนกับใส่แบบพวกAlden CJ อะไรเงี้ย คือมันจะมีความ feel ยังไม่ถึงขั้นนั้นนะครับ แต่ว่าผมมาบวกคะแนนโครงสร้างให้เขา เพราะโครงสร้างทำดี แล้วก็ผมค่อนข้างชอบนะครับ วัสดุที่เขาเลือกเอามาใช้เนี่ยค่อนข้างดี แล้วก็ไอเดียในการผลิตของเขานะครับ ผมค่อนข้างที่จะแบบชอบเขานะ คือเนื่องจากด้วยความที่แบรนด์นี้มันมีความเป็นดีไซเนอร์เนี่ยทำให้มันสอดแทรกโลโก้ของ พวกแบรนด์ Bally ลงไป โดยที่มันไม่ได้รู้สึกขัดหูขัดตา คือเราจะรู้สึกแบบแบรนด์อะไรที่มันใส่โลโก้เยอะไปเราจะขัดใจนิดนึงเนาะ แต่ว่าอันนี้คือเขาใส่หลายจุดแต่เขาใส่แบบไม่ตะโกนมากทำให้เรารู้สึกว่าโอเครองเท้าคู่นี้ยังดูสุภาพอยู่ ถึงแม้ว่ามันจะมีโลโก้ตรงนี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 ้ แต่มันก็ยังไม่ได้ตะโกนมาก เพราะว่าถ้าเกิดมันเขียนว่า Bally แล้วพาดอยู่บนตรงนี้ ผมจะรู้สึกแบบโอ้แบบนี้ไม่ค่อยโอเคแหละ ก็จะรู้สึกไม่ค่อยชอบนะครับ ดังนั้นเนี่ย รองเท้าคู่นี้เนี่ยก็ยังเป็นอีก choice หนึ่งให้ทุกคนได้เลือกแล้วกันว่าใน range ประมาณ 20,000 กว่าบาทเนี่ยยังมีอะไรรอคุณอยู่ แล้วก็ถ้าคุณจะซื้อมาใส่เนี่ย มันก็น่าจะต้องไปลองใส่ดูว่า last มันเข้ากับเท้าคุณหรือเปล่านะ เพียงแต่ว่าถ้าเกิดว่าปัจจุบันไม่แน่ใจมันยังมีอยู่ในไทยหรือเปล่า ค่อนข้างหายากเลยผมเห็นแต่ในเว็บไซต์ของเขาแต่ว่าในไทยผมหาไม่เจอ แต่ถ้าเจออาจจะราคาแบบสูงเพิ่มไปมากกว่านี้แล้วก็ได้นะครับ ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับที่กำลังแบบเล็งแบรนด์ Bally อยู่นะครับ แต่ถ้าผมเสนอแนะประมาณนี้แล้วกันคือข้อเสนอแนะของผมนะคือผมมองว่าถ้าคุณจะซื้อ Bally ที่เป็น Bally แบบ Bally ธรรมดาเลยที่เราเจอตามช็อปต่างๆ ผมไม่ค่อยแนะนำ เหตุผลคือว่าหนึ่งเลย Bally เนี่ยมันเป็นแบรนด์ที่แบบว่าเป็นแบรนด์แฟชั่นนะมันจะทำให้คุณภาพของวัสดุเนี่ยอาจจะไม่ได้แบบเวอร์วังหรือว่า construction เนี่ยมันไม่ได้เท่ากับ Bally Scribe นะก็ผมจะเห็นว่า Bally เนี่ยจัดเป็นรองเท้าที่ต้องส่งร้านซ่อมเนี่ยบ่อยมากๆ เพราะว่าคุณภาพมันแบบไม่ได้ขนาดนั้นนะแล้วก็ ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยสามารถ afford Bally Scribe นะก็ซื้อ Bally Scribe ไปเลย แล้วก็ติดยางแบบเนี้ยติดแผ่น half sole ติด top lip เพิ่มหรืออะไรเงี้ยก็มันก็ใช้ยาวแล้วอะ่ะไม่จำเป็นจะต้องแบบว่า ทำไม่ต้องเป็นต้องซื้อ Bally ที่เป็น Bally ปกติแล้วมันซ่อมบ่อยขนาดนั้น แต่ถ้าเกิดว่าโอเคเราชื่นชอบ Bally ที่เป็นโลโก้แบบนั้นก็ซื้อมาใส่มันก็จะคุ้มค่าแหละเพียงแต่ว่า Bally Scribe เนี่ยจะมอบคุณค่าบางอย่างที่เป็นคุณค่าของ Shoemaker เนี่ยให้กับคุณได้ดีกว่าแค่นั้นเองนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูกันเป็นระยะเวลานานประมาณขนาดนี้นะฮะก็หวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้คุณตัดสินใจได้แล้วกันว่าคุณจะซื้ออะไรนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะฮะกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้ามีอะไรสงสัยนะครับ จะพิมพ์ไว้ที่คอมเมนต์หรือว่าส่งแชทมาทาง Facebook IG ก็ได้นะครับ ไว้เดี๋ยวผมทำคลิปมาตอบนะครับ ก็วันนี้ไปกันก่อนนะครับบ๊ายบาย สวัสดีครับผม